กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะจ๊ะวันนี้ก็กลับมากับปีมะเขืออีกแล้วนะวันนี้มาเล่นกับเกมใหม่ท่านผู้ชม <laughs> โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยท่านผู้ชมนะสำหรับเกมวันนี้นะผมนะ Lucky Clover Lady นะครับผมนะ สตรี Clover นี่ชื่อภาษาไทยนะสตรี ใบสตรี Clover ชื่อมันเป็นแบบงงๆมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะโอเคมามาเรามา เริ่มกันเลยท่านผู้ชมนะครับโอเคเราก็จะมาเริ่มกันที่ bet ละห้าสิบกันก่อนนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเรานี้เรามากันที่ทุนที่หนึ่งหมื่นนะจ๊ะ เอาไปที่สามสิบรอบกันก่อนนะครับผมนะเป็นเกมใหม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะ ยังไงโอ้เป็นล็อกซะด้วยนะ มันต้องกี่สัญลักษณ์ ขึ้นไปก็ไม่รู้อ๋ออยู่ช่องไหนก็ได้ด้วยเหรอ อย่างถ้าเป็นแบบนี้มันก็ต้องห้าตัวขึ้นไปไหม หรือเปล่านะครับผมนะ อ้าวไม่แน่ใจว่าห้าตัวขึ้นไปหรือเปล่าด้วยนะคุณผู้ชมนะ เอาสิเอาสิเอาสิ อ่าแสดงว่าสี่ตัวไม่ได้แต่มันต้องห้าตัวนะคุณผู้ชม แล้วมันก็มาแต่ตัว J ซะด้วยนะ อ๋อ ถ้าใบ cover มาแบบนี้คือเป็นตัวคูณเหรอ โอ้ดีเลยแบบเนี้ยชอบเลยแหละ เอาเซเอาเซ นะ ใบ cover มาโอ้โหสามตัวแล้วคุณผู้ชมมา อือหือทำไม มันสุ่มสุ่มเหรอ สุ่มตั้งแต่คูณสองมาจนถึงยี่สิบใช่ไหม แต่ตัวเมื่อกี้มันทำไมไม่จ่ายอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมมันถึงไม่จ่ายคุณผู้ชม แล้วมันทำไมจ่ายแต่ตัว J อ่ะ เออ งงนะเนี่ยตัว K ก็มีทำไมไม่จ่าย เนี่ยจ่ายแต่ตัว J ด้วย อ้าว สิบเปลี่ยนเป็น J คือยังไง หรือยังไงท่านผู้ชม เอาสิ เคเต็มแผงอ่ะคูณสามสองร้อยมาอีกหกร้อยท่านผู้ชม ยอยากก็ยังไม่เข้าใจการจ่ายของเขาเท่าไหร่ท่านผู้ชมนะ กดเองดูสิ อยากลองฟรีเกมท่านผู้ชม อือหือ อะไร เปลี่ยนเป็น A คูณแปดเท่าไหร่วะ โอ้ย เมกะเลยเหรอให้มาเมกะเลยเหรอ โอ้โหโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอดีพี่มะเขืออยากลอง ดูก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอยากเห็นรูปแบบเพราะว่า เราจะให้หมุนเอากลัวไม่เข้านะ อยากเห็นนะมันเป็นยังไงนะครับผมนะรูปแบบของ free spin สิบห้ารอบเลยเหรอ อืม เอาไหนดูซิ ยังไม่เข้าใจรายการจ่ายของเขาท่านผู้ชมนะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆไม่ไม่เข้าใจ เนี่ยคิวก็มีตั้งเกินห้าตัวด้วยทำไมไม่จ่าย เอ๊ยยังไงยังไงยังไงงงนะ มันต้องกี่ตัวหกเจ็ดสัญลักษณ์เหรอ อือหือ อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย มะเขือไม่เข้าใจ มะเขือไม่เก็ต ไม่เข้าใจนะท่านผู้ชมนะ หมุนธรรมดาดีกว่ามามา แล้วไปซัดกันที่เบ็ดละร้อยเลยท่านผู้ชมนะครับเอาสัก ห้าสิบรอบนะท่านผู้ชมนะ น่ะก็หกตัวนะเมื่อกี้สิบหกตัวเลยนะทำไมมัน ไม่เข้าอ่ะไม่เข้าใจครับผม โอ้ ย เอาละ มีใบโคเวอร์มาแล้วคูณแปด เล่นกูแล้วเล่นกูแล้วแบบนี้ท่านผู้ชม <laughs> เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่สำหรับเกมใหม่มันก็มาใหม่ๆมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหลิ้นพันกันเลยทีเดียว ไหลไปครับไหลไปปล่อย ปล่อยให้มันไหลไปท่านผู้ชมนะปล่อยให้มันไหลไปเหมือนเพลงเลยนะ โอ้โหคูณเท่าไหร่อ่ะ คูณเท่าไหร่ล่ะท่านผู้ชมคูณไปเท่าไหร่ล่ะ แม่ มาตัวแพงซะด้วยนะ โอ้โห มาตัวแพงๆมาแบบนี้ก็ยิ้มสิท่านผู้ชม แต่ยังไม่เข้าใจรายการจ่ายนะผมตอนนี้นะ เป็นไงเป็นไง ตัวที่แพงมาท่านผู้ชมแล้วก็ใบโคเวอร์สีทองก็เข้ามาอีกนะครับผมนะ นี่เท่าไหร่โอ้โหตัวนี้ดันไม่เป็นตัวคูณนะครับผมนะ อือหือ เฮ้ยเฮ้ยคูณห้า แม่ มันช่างดีซะเหลือเกินนะผู้ชม เป็นไง โอ้โหนี่มันอะไรกันครับเนี่ยมันก็ เกมใหม่มันก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะท่านผู้ชมนะใหม่ใหม่ใหม่ๆอะไรก็ดีนะครับผมนะแล้วยังไงก็รีบมาเก็บมาเกี่ยวนะท่านผู้ชม Lucky Clover Lady นะครับ ไอ้ Clover ไม่ใช่แบบ cover เต้นนะผู้ชมนะเป็นสัญลักษณ์ของใบนะครับผมใบ Clover ใบแห่งความ โชคดีนะครับท่านผู้ชมนะ ยังไงก็ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่มะเขือด้วยนะครับผมนะ อืม ทำไมไม่ เข้าเข้าหน่อยเข้าหน่อย scatter จัดให้หน่อยสิอืมจัดให้หน่อยเบรกพี่เบรกเบรกเบรก อยากเห็น free game ไหมราคา bet ละหนึ่งร้อยอ่ะมันจะโหดขนาดไหนอ่ะ โอ้ยเจ เจมายังได้ต่อถ้ามันเต็มแผงแล้วมันมีตัวคูณมันจะแบบ โหดมากนะผู้ชมนะนี่เห็นไหมเมื่อกี้ได้ตัวผู้หญิงไอ้ตัวนี้มานะผู้ชมนะ แล้วตัวคูณก็มาที่แปดนะครับเป็นน่าจะเป็นตัวจ่ายแพงสุดนั่นแหละนะของเกมนี้นะครับผม อืม หมดไปแล้วด้วยนะ อืมเอาเสีย นะครับเดี๋ยวเรารักษาไอ้ตัวนี้ไว้ดีกว่าผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเอารอบ กลมๆออกไปแล้วนะแปดหมื่นเราจะเป็นการล้างเบ็ดนะผู้ชมนะสักห้าสิบหมุนเลยนะ จะได้เห็น free game ไหมวันเนี้ยที่ที่ไม่ต้องซื้อนะแบบตอนต้นคลิปนะครับผมที่ต้นต้นคลิปที่ซื้อไปก็ ลองเฉยๆนะว่า free game มันเป็นยังไงนะท่านผู้ชม เอาสิบมามีใบ clover หล่นมาไหมไม่มีใบ clover หล่นมานะครับผมนะ มีสิบมีสิบสิบอ่าสิบยังได้ไปต่อครับผมนะ แต่ถ้ามันจะให้ดีนะผู้ชมถ้าเกิดมันเป็นรอบแบบ turn แบบนี้นะมันควรจะมีตัวคูณมาให้นะครับผมนะ แต่มันก็เป็นเอาเป็นตัวคูณเป็นใบ clover มาแทนนะท่านผู้ชม เฮ้ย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  โอ้ยนะ แหม เห็นไหม เกือบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ได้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 นะ เราต้องเอาเป็นเลขกลมๆออกไปนะท่านผู้ชม อือหือนะ ค่อยๆหมุนค่อยๆอะไรนะท่านผู้ชม อือหือ เรียบร้อยไหม เอ้ยเหมือนจะยังไม่สะใจเท่าไหร่เลยอ่ะท่านผู้ชม มันก็กำไรมานะกำไรมาประมาณเจ็ดเท่าของเงินทุนนะท่านผู้ชมนะ ถ้าจะเอากำไรมาเล่นคงจะไม่เป็นไรหรอกมั้งนะท่านผู้ชม ใช่ไหมครับนะ เออก็สองร้อยสักสิบหมุน สองร้อยสักสิบหมุน จะเป็นยังไงอ่ะท่านผู้ชม อ้อยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะครับผมนะ ไม่กล้าเสี่ยงไปต่อที่ท่านผู้ชมนะเพราะว่ามัน อืมตัดสินใจยากครับผมนะ โอเคไม่เป็นไรเราไม่ไปดีกว่าครับผมเราพอแค่นี้ดีกว่านะครับผมก็ว่ากลัว ถ้าเกิดเล่นไปแล้ว มันจะเสียนะครับคุณผู้ชมนะตอนนี้เราก็ เอาเท่านี้แหละนะท่านผู้ชมโอเคครับผมที่ก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้นะผู้ชมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่มะเขือด้วยนะครับถึงไม่มีคนดูนะครับพี่มะเขือก็จะ ลงเหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะโอเคครับโอเควันนี้ยังไงก็ต้องขอกราบลากันไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะท่านผู้ชมนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามพี่มะเขือด้วยนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้มะเขือนะผู้ชมนะวันนี้ก็ทุนมาที่ หนึ่งหมื่น นะครับวันนี้พี่มะเขือก็เอาออกไปอีกแล้วนะวันนี้เป็น แปดหมื่น กำไรประมาณเจ็ดเท่าของ ยอดเดิมพันนะครับโอเคครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับ